ยังไม่เข็ดอีกหรือไงฮะ
ไม่ฟังหม่อมฉันเลย วิ่งหนีตลอด
ทำไม
ฟังก่อนสิ
ไม่อยากจะฟังอ่ะ
มันไม่ใช่อย่างที่องค์หญิงพรรณรายทรงคิดนะพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันอธิบายได้ คือว่าที่หม่อมฉันนะขอชีวิต องค์หญิงเรืองรองเอาไว้ ไม่ใช่ว่าหม่อมฉันเนี่ย จะชอบคออะไรกับองค์หญิงเรืองรองเลย หม่อมฉันสาบานก็ได้
ดูนิ้วดูนิ้ว คดอย่างนี้
สาบานก็ได้พระเจ้าค่ะ
เนี่ยผู้ชายทำผิดอะชอบมาแก้ตัวอย่างเงี้ยผู้ชายที่ไหนที่ไหนก็แก้ตัวแบบนี้เนี่ยพอทำผิดแล้วผู้หญิงจับได้ก็พูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้พูด
ตะกร้อข้อปากไว้ก็ดีนะ
เป็นความจริงหรือเปล่าเนี่ย
คือว่าที่หม่อมฉันขอชีวิตองค์หญิงเรืองรองเอาไว้ หม่อมฉันรุ่งนิรันดร์มีเหตุผลพระเจ้าค่ะ องค์หญิงพรรณราย จำสุพระราชสารตราฉบับที่สอง ที่ส่งถึงพระองค์ท่านอธิราชได้หรือไม่พระเจ้าค่ะ
เราจำได้
สุพระราชสารตราฉบับนั้น ไม่ใช่องค์หญิงเรืองรองส่งถึงพระองค์ท่านอธิราช
ตายแล้ว
องค์หญิงเรืองรองโดนใส่ร้ายจากทหารสองคนนั้นนะพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันก็เลยเล็งเห็นว่า องค์หญิงเรืองรองไม่มีความผิด คนผิดก็ไม่สมควรที่จะถูกลงโทษ หม่อมฉันก็เลยขอชีวิตองค์หญิงเรืองรองเอาไว้ อยากจะบอกความจริงให้กับองค์หญิงพรรณรายรู้ แต่ว่าองค์หญิงก็ไม่ฟังเหตุผลหม่อมฉันเลย วิ่งหนีอย่างเดียว หม่อมฉันก็วิ่งตาม ตามก็ตบ ตามก็ตบ
โอ้ยตายแล้ว
หน้าเขียวหมดแล้วเนี่ย
เอาอย่างนี้ละกันที่ฉันทำไปทั้งหมดอ่ะฉันไม่ถือสาหรอกจ้า
<laughs> เดี๋ยว
ฮะ
หม่อมฉันก็เป็นคนพูดนะพระเจ้าค่ะ
เอา เหรอ
ก็อย่างนี้แหละเวลาดีกันแล้วคนอื่นที่เข้าข้างก็ว่าเป็นหมา
โอ๊ยอย่าน้อยใจไปเลยนะตอนนี้ฉันเข้าใจทุกอย่างแล้ว
ยุแยงตะแคงรั่วเก่งนะเรา
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย
ตอนนี้ หม่อมฉันต้องหาจังหวะโอกาสที่เหมาะสม ไปกราบทูลความจริงให้กับพระองค์ท่านอธิราชทรงรู้ องค์หญิงพรรณรายทรงไปประทับที่ตำหนักก่อน เดี๋ยวให้พระองค์ท่านอธิราชทรงพระทัยเย็นๆบอกความจริง พระองค์ท่านก็คงใจเย็น และเวลานั้นหม่อมฉันจะสู่ขอองค์หญิงแต่งงานพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ตามนี้แล้วกันอย่าให้รู้แล้วกันไม่ใช่ความจริงอ่ะตายแน่
พระเจ้าค่ะ
อีตาเนี้ยไม่ต้องง้อเลยนะ
ตัวดีนะเราอ่ะ
ตับทุบหัว
อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ เจอแล้ว พระองค์ หม่อมฉันมีความจริงจะบอก
รุ่งนิรันดร์ต้องการอยากจะบอกความจริงทุกสิ่งอย่างให้ องค์อธิราช และเรืองรองได้รู้ ความน้อยเนื้อต่ำใจขององค์หญิงเรืองรองที่ถูกมาจองจำไว้
แม่กูไก่โดนตก ไม่สงสารกูเลยเหม็นไปหมด ไม่รู้เหม็นกูกี่ไก่หรือเหม็นเพื่อนก็ไม่รู้
อืม
พี่นั่งดีๆเลย
เหม็นชะมัดเลย
เราก็ไม่มั่นใจว่าเราเหม็นอะไร
ไม่ได้เข้ามานาน กลิ่นยังเหมือนเดิม
เลย
องค์หญิงเรืองรองถูกขังอยู่ที่นี่ เราต้องมาบอกให้กับองค์หญิงเรืองรองได้รู้ว่าตอนนี้ พระองค์ท่านอธิราช ไม่ว่าขานการเมือง กินเหล้าเมายา เออ ให้มันบีบจมูกตัวเองแบบนี้ไปนานๆเราจะได้โสดสักที อุ้ย องค์หญิงทำอะไรนะพระเจ้าค่ะ
เราไม่ได้เป็นอะไรกันนะ
<laughs> พอดีว่าหม่อมฉันจำผิดเรื่อง องค์หญิงเรื่องรอง เป็นอะไรพระเจ้าค่ะ
นี่ไม่รู้เหรอว่าเป็นอะไรติดคุกอยู่อย่างเงี้ย ถามได้ว่าเป็นอะไร
มาขึ้นเสียงกับหม่อมฉันทำไมเนี่ยหม่อมฉันช่วยชีวิตองค์หญิงไว้นะ
ก็โมโหสิ ช่วยก็ช่วยแล้วยังไงสุดท้ายฉันก็มาติดคุกไกลๆเลยไปไม่ได้แล้ว
องค์หญิง ไม่เป็นไรนะพระเจ้าค่ะ มีหม่อมฉันอยู่ข้างๆองค์หญิงจะไม่เป็นอะไร
อันนี้คุกเปิดแล้วใช่ปะ
เปิดแล้ว
เราไปได้ปะ
ไปไหน เราอยู่ด้วยกันสิ พี่จะปล่อยให้ฉันอยู่กับเขา2 ต่อ 2ได้ยังไง
อย่าคิดอะไรกับหม่อมฉันเลย หม่อมฉันมีแฟนอยู่แล้ว
อันนั้นไม่คิดเราคิด
องค์หญิง ที่หม่อมฉันมาที่นี่
อะไร
หม่อมฉันอยากจะมาขอร้องให้องค์หญิงเรืองรอง แต่งงานกับพระองค์ท่านอธิราชของหม่อมฉันเถิดพระเจ้าค่ะ
รุ่งนิรันดร์
ตอนนี้หม่อมฉัน ส่งไลน์ไปบอกพระองค์ท่านอธิราชว่าองค์หญิงเนี่ยไม่รู้ไม่เห็นเรื่องสุพระราชสารตราฉบับที่สองเขาเลยเสียใจ กินเหล้าเมายาไม่ว่าขานการเมืองปิดห้องเงียบไม่คุยกับใครเลยพระเจ้าค่ะ
แล้วยังไง และไอ้ที่ไล่ฆ่าฉันมาตั้งแต่ต้นเรื่องเนี่ย
นี่ก็คนมัน
เรื่องแล้วต่อกันอย่างนั้นน่ะเหรอฉันไม่ยอมยังไงฉันก็ไม่แต่งรุ่งนิรันดร์ไม่ต้องมาพูดกับฉันฉันไม่แต่งฉันพูดคำไหนคำนั้นฉันไม่แต่ง
เข้าใจผิด องค์หญิง จะมากไปแล้วนะพระเจ้าค่ะ
ถ้าขึ้นเสียงกับฉันเหรอ
ก็หม่อมฉันน่ะมีบุญคุณกับองค์หญิงนะ
มีบุญคุณอะไร
อ่ะ จำไม่ได้ไฟดับแป๊บเดียวจำไม่ได้ซะแล้ว องค์หญิงอะเกือบตายแล้วจำได้ไหมถ้าหม่อมฉันไม่ขอชีวิตเอาไว้ป่านฉันเนี่ย องค์หญิงอะ ไปคุยกับรากมะม่วงแล้ว
ใช่ปะ
เห็นแก่ความดีความชอบของหม่อมฉันเถอะ
กินให้เรา
ใจลึกๆของพระองค์ท่านอธิราชเนี่ย ไม่ใช่คนใจร้ายอะไรเลย
ฉันไม่สนใจหรอกแต่ฉันไม่แต่งนี่เธอกำลังทวงบุญคุณฉันอยู่นะฉันไม่แต่งก็คือไม่แต่ง
องค์หญิงหม่อมฉันขอร้องแต่งแต่ไม่ใช่ค่ะแต่งปลอมๆก็ได้
แต่งปลอมๆหมายความว่ายังไงแต่งปลอม
ก็แต่งปลอมๆพอ แต่งปุ๊บใช่ไหมมันต้องมีรถโต๊ะจีน ต้องมีโต๊ะจีนมาตั้งเพื่อให้แขกเหรื่อได้กินเลี้ยง
ๆอือฮะ
ถูกต้องไหม
ใช่
ก็แต่งกับพระองค์ท่านอธิราชไป พองานจบ โต๊ะจีนเก็บ องค์หญิงก็กลับกับรถโต๊ะจีนไปเลย
รถหกล้อนะ
ใช่ไหม
หกล้อเลยเนาะ
เรานั่งข้างบน
แต่ก็ดีนะอย่างน้อยเราก็ได้กลับเมืองเรา
แต่
ดีเหมือนกันอะถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้นะลูกนิรันดร์ไปบอกกับองค์อธิราชราชาของเธอเลยนะว่าฉันยอมแต่งงานด้วยแต่ต้องแต่งปลอมๆนะ
จริงเหรอพระเจ้าค่ะโอ้โห พระองค์ท่าน
ดีใจเกินไปแล้วนะเรา
คงจะดีใจแน่ คงจะดีใจแน่ๆเลยที่องค์หญิงยอมแต่งงานด้วยงั้นหม่อมฉันไปก่อนนะพระเจ้าค่ะ
ใช่ ได้